สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจุ๋มก็มีเกมการศึกษาเป็นเกมภาพตัดต่อนะคะ ซึ่งภาพตัดต่อของเราก็จะมีความพิเศษคือเราจะใส่ตัวเลขเข้าไปแบบนี้นะคะ เป็นตัวเลข 1-5 นะคะ ซึ่งจุดประสงค์ก็คือต้องการให้เด็กๆรู้จักสังเกตและเรียนรู้ตัวเลขไปด้วยนะคะ เรามาดูด้านในกันค่ะ ด้านในกระดานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีตัวเลข 1 2 3 4 5 เหมือนกันนะคะ วิธีเล่นก็ให้เด็กๆนำตัวเลข 1 นะคะ แผ่นที่เป็นเลข 1 มาติดตรงช่องที่เป็นเลข 1 เหมือนกันแบบนี้นะคะ เราไปติดกันเลยค่ะ คุณครู เวลาเด็กๆติด เด็กๆอาจจะทำไม่ได้ดีเหมือนเรานะคะ หมายถึงเด็กๆเขาอาจจะติดภาพได้ไม่ตรงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ตัวเลข รู้จักการสังเกตและมีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ ก็จะออกมาแบบมาประมาณนี้นะคะ คุณครูสามารถ นำไปปรับใช้กับห้องเรียนของตัวเองได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ